สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เห็นเครื่องเทศแบบนี้เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากพริกแกงค่ะ วันนี้เราจะทำพริกแกงเผ็ดนะคะ ก็โดยหลักๆส่วนผสมสำคัญหลักๆก็จะมีพริกค่ะ เราจะใช้ทั้งสองชนิดเลยนะคะ ก็จะมีพริกเม็ดใหญ่นะคะ ก็อันนี้เราแช่น้ำนะคะ แล้วก็ถ้าคนไหนที่ไม่ชอบเผ็ดนะคะ ก็คือเอาเมล็ดออกได้เลยค่ะ มันก็จะช่วยลดความเผ็ดได้นะคะ พอแช่น้ำนิ่มแล้วก็จะมาหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะ อันนี้เอาเม็ดออกบ้างบางส่วนค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ที่แห้งแล้วค่ะ ที่เขาเอามาคั่วเนี่ยค่ะ แต่ว่าอันนี้เรายังไม่ได้คั่วนะคะ แค่ตากแห้งกับกรอบ ตัวนี้มันจะเผ็ดแล้วก็หอมค่ะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของสีแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปริมาณเนื้อเนื้อของพริกแกงอะค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นหอมแดงซอยนะคะ ผิวมะกรูดค่ะ รากผักชีนะคะ อันนี้ข่าแก่ค่ะ สับหยาบๆนะคะ ตะไคร้ค่ะ อันนี้ก็หั่นไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตำอีกทีหนึ่ง กระเทียมค่ะ อันนี้เราล้างทำความสะอาดแล้วก็ตัดส่วนที่เป็นแข็งๆตรงนี้ออกแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เอาเปลือกออกทั้งหมดนะ เรายังจะใช้เปลือกของ กระเทียมอยู่เพื่อให้พริกแกงเราเนี่ยมีกลิ่นหอมเนาะ นี่ ใบมะกรูดค่ะ ฉีกนะคะ เอาก้านออกแล้วก็สับหยาบๆค่ะ เดี๋ยวเราจะตำอีกครั้งหนึ่งค่ะ หรือว่าถ้าขยันก็ซอยฝอยๆก็ได้นะคะ จะได้ละเอียดได้เร็วขึ้นนะคะ กะปิค่ะ เรานี้เอาไปคั่วหรือว่าย่างก็ได้นะคะ ส่วนอันนี้เราเอาไปเขาเรียกว่าอะไรคะ ดาดๆกระทะนิดนึงค่ะ ให้มันมีกลิ่นหอมๆแห้งๆนิดนึงค่ะ อันนี้ลูกผักชีค่ะ คั่วแล้วนะคะ ส่วนอันอื่นก็จะเป็นกระเทียมเม็ดขาว เอ้ยไม่ใช่ค่ะ พูดผิด พริกไทยเม็ดขาวนะคะ ยี่หร่าป่นค่ะ อันนี้คั่วแล้วก็ป่นละเอียดแล้วนะคะ มีขายสำเร็จรูปเหมือนกันค่ะ หรือว่าจะซื้อมาคั่วแล้วก็ป่นเองก็ได้นะคะ เกลือค่ะ เกลือป่นเล็กน้อย แค่นี้เองค่ะ ส่วนผสมเหมือนจะเยอะ แต่จริงๆพวกพริกแกงเนี่ยมันก็สามารถทำได้หลายเมนูเนาะ นอกจากแกงเผ็ด เอาไปผัดนู่นนี่นั่น ผัดกะเพรา ผัดเผ็ด ผัดอะไรก็ได้ค่ะ ก็คือเปลี่ยนจากพริกธรรมดาเป็นพริกแกงเผ็ด พริกแกงพะแนงก็ได้หมดเลยค่ะ สามารถใช้ได้หลายอย่าง บางส่วนมากก็จะตำทิ้งไว้เยอะๆ แล้วก็เวลาจะใช้ก็ตักใช้เอาทีละส่วนไงคะ ไม่ต้องตำบ่อยๆ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเตรียมวัตถุดิบค่อนข้างเยอะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตำจากพวกเครื่องเทศก่อนนะคะ ที่อันที่ตำยากๆค่ะ ก็ลูกผักชีค่ะ แล้วก็ใส่ประมาณสักหนึ่งช้อนชาค่ะ ตามชอบได้เลยนะ ก็ ใช้ครกหินก็จะดีนะคะ จะช่วยทุ่นแรงในการตำค่ะ ถ้าไม่มีก็ครกธรรมดาก็ได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะออกแรงเยอะหน่อยเนาะ กลิ่นลูกผักชีแบบโชยมาเลยทีเดียว อะไรตำเราใส่ด้านนี้ โอเค ผักชีไอ้ อะไรนะ พริกไทยค่ะ ใช้เป็นพริกไทยเม็ดขาวนะคะ หรือว่าใครอยากได้เป็นเม็ดพริกไทยดำก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ เท่าๆกันกับลูกผักชีเลย ยี่หร่าค่ะ ประมาณสัก ครึ่งช้อนชาแค่นี้ค่ะ นิดนึง ก็ตำ โอเค จากนั้นก็กระเทียมค่ะ ประมาณนี้ หน่อยหนึ่ง ก็ตำ อันที่เป็นเม็ดใหญ่ๆที่มันตำยากเราจะตำก่อนนะ อืมพอเริ่มละเอียดก็ใส่อันต่อไปได้เลย ข่าค่ะ ประมาณสักหนึ่งช้อนชา ตะไคร้ค่ะ อันนี้เราหั่นหยาบๆ อันนี้ไม่ได้หั่นละเอียด ก็เยอะนิดนึงตะไคร้ ผิวมะกรูดค่ะ สักหนึ่งช้อน รากผักชีค่ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวตำก่อน เห็นอยู่เนาะ ตามไปค่ะ เริ่มเมื่อยแล้ว สมัยโบราณนี่เขาบอกว่า เอ่อ จะมีลูกสะใภ้ใช่ไหมคะ ฟังจากเสียงตำ พอได้ไหมคะ อืมกลิ่นเครื่องเทศหอมมากเลยค่ะตอนนี้ หรือว่าสมัยใหม่นี้เนาะถ้ามีอะไรนะคะเครื่องปั่น เครื่องปั่นพริกแกงปั่นพริกสำเร็จรูปอะไรเงี้ยค่ะก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนโบราณก็จะนิยมตำมากกว่านะคะเพราะว่ามันจะมีกลิ่นหอมของน้ำมันเขาเรียกว่าอะไรนะคะน้ำมันหอมระเหยน้ำมันหอมระเหยพวกผิวมะกรูดพวกตะไคร้อะไรเงี้ยค่ะกลิ่นมันก็จะโชยมากกว่า อืม โอเคตักแหลกระดับหนึ่งนะคะก็ไม่ได้ละเอียดมากเนาะจากนั้นเราจะใส่ พริกค่ะเป็นพริกแห้งอันนี้จะอันนี้เราไปตากแดดนะมันก็จะกรอบๆเนี่ยค่ะจะเห็นว่ามันกรอบๆอยู่ ก็ใส่มันจะตัวนี้มันจะเผ็ดนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบเผ็ดก็ใส่แค่พริกเม็ดแดงอันนี้อย่างเดียวก็ได้ค่ะแต่ถ้าชอบทานรสจัดก็ใส่ไปด้วยค่ะ สัก ช้อนหนึ่ง เยอะไปไหมเอาอีกหน่อยนึงเนาะเดี๋ยวเผ็ด โอเคก็ตำเลยค่ะเห็นไหมคะว่าตากแดดมันจะตำง่ายมาก โอเค จากนั้นจะใส่พริก พริกแดงนะคะที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ <coughs> พริกเม็ดใหญ่เนี่ยค่ะใส่ไปเลย ตัวนี้ก็จะได้ทั้งเนื้อทำให้ปริมาณเนื้อพริกนี้เยอะขึ้นแล้วก็สีสวยด้วยค่ะ อ่ะตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสี่อย่างเนาะที่เรายังไม่ได้ใส่ ก็ค่อยๆใส่ไป เดี๋ยวตำพริกให้ละเอียดก่อนค่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะตำได้ละเอียดระดับหนึ่งเนาะ ก็ไม่ได้ละเอียดมากค่ะ เพราะว่าโครกนี้ค่อนข้างใช้เวลาตำค่อนข้างนานเหมือนกันค่ะ ก็เอาเท่าที่ทำได้ประมาณนี้ โอเค จากนั้นเราก็จะใส่ หอมแดง นี่ใส่ไปเลยค่ะ ประมาณสักนี่ค่ะ ประมาณนี้ เกลือป่นค่ะ ใบมะกรูดค่ะ เฮ้ยเราใส่ผิวมะกรูดไปยัง ไม่แน่ใจเดี๋ยวนะ อืมเรารู้แล้วว่าเราลืมใส่ผิวมะกรูดใช่ไหมคะ หรือว่าใส่ไปแล้ว ใส่อีกแล้วกันนิดนึงกันพลาด <laughs> ขี้ลืม โอ้ย โอเค จากนั้นก็ใส่กะปิลงไปค่ะ นิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ แค่ประมาณสักครึ่งช้อนชาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวกะปิมันจะโดดไป จากนั้นก็ตำให้เข้ากันอีกทีนึงนะคะ ก็ตำจนละเอียดนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย พริกแกงแดงนะคะ พริกแกงเผ็ดเราค่ะ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะว่าสีสวยมาก นะคะ แต่ว่าจะไม่ละเอียดเหมือนโครกหินนะคะ ก็จะเป็นแบบพริกแกงเผ็ดแบบหยาบๆแบบประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเครื่องแกงเนี่ยหอมแน่นอนค่ะ ลองทำดูได้ จากนั้นก็ตักใส่ถ้วยได้เลย แล้วก็พักใส่ตู้เย็นได้ ดูพริก อันนี้ยังไม่ละเอียดเลยค่ะ แต่ว่าก็ทำทานเองเนาะ ก็จะได้ประมาณนึง ปึ๊บ นี่ค่ะ หน้าตามาเป็นแบบนี้ ก็ตักแล้วก็แรปใส่ตู้เย็นให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเก็บได้นานค่ะ ได้เป็นเดือนเดือนเลยนะคะ เราทำเองไม่มีสารกันบูด ไม่มีสารตกค้างค่ะ ทำเองสะอาดสะอาดใหม่ๆหอมๆค่ะ นี่ ปึ๊บ โอเค นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ พริกแกงเผ็ดนะคะ สไตล์ครัวพิศพิไลค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ